สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ครับในค่ำคืนนี้ผมและทีมงานจะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมออกเดินทางไปสัมผัสเมืองต่างๆที่อยู่ในดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงซึ่งต้องถือว่าเป็นพื้นที่ดินดอนปากแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราครับและตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ ท่านผู้ชมครับแม่น้ำโขงมีความยาวทั้งหมดประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัยและไหลลงมาทางทิศใต้ผ่านหกประเทศคือสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรกัมพูชาและไหลออกสู่ทะเลจีนใต้ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามถือว่าเป็นแม่น้ำสายที่ยาวเป็นลำดับที่สิบของโลกครับเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงบรรดาผู้คนตามบริเวณลุ่มน้ำกว่า หกสิบ ล้านชีวิตที่ใช้เป็นแหล่งน้ำแหล่งเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารและเป็นแหล่งประมงที่สำคัญในภูมิภาคครับ ท่านผู้ชมครับตลอดสายน้ำที่ไหลผ่านไปยังพรมแดนประเทศต่างๆยังก่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยสดงดงามสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาสัมผัสถึงเสน่ห์ริมสายน้ำที่แสดงถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของผู้คนที่มีสายน้ำเส้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ แม้สุดท้ายปลายทางของสายน้ำโขงที่ไหลผ่านสปป.ลาวจะมารวมกับแม่น้ำโตนเลสาบที่ราชอาณาจักรกัมพูชาและแตกออกเป็นแม่น้ำสองสายหลักก่อนเข้าประเทศเวียดนามคือแม่น้ำหน้าหรือแม่น้ำโขงและแม่น้ำหลังหรือแม่น้ำบาสักสายน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ทางประเทศเวียดนามยังถูกแบ่งออกเป็นลำน้ำย่อยอีกเก้าสายหรือที่ชาวเวียดนามเรียกว่ากูลองหรือก้าวมังกรเกิดเป็นดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งกสิกรรมเพาะปลูกข้าวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนั้นมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ทางตอนใต้ของเวียดนามถึง สิบสอง จังหวัด ได้แก่ ลองอัน ดงทาบ อันยาง เกียนยาง เตียนยาง เบนเตร วิงลอง ตราวิง เกินเทอ ซอกตรัง บักลัว และกาเมา ซึ่งหากศึกษาย้อนหลังไปในประวัติศาสตร์นั้น อาจกล่าวได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอม หรือจักรวรรดิขแมร์มาก่อน ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก จึงมีชาวอาณานิคมเข้ามาทางทะเล และแบ่งแยกอาณาบริเวณทางแถบนี้อีกครั้ง จนทำให้ดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแห่งนี้มีความหลากหลาย ทั้งชาติพันธุ์ และทั้งทางวัฒนธรรม ซึ่งก็มีทั้งคนจาม คนเขมร คนจีน และคนเวียดที่ปัจจุบันกระจัดกระจายไปสร้างถิ่นฐานตามแต่ละจังหวัดทางดินแดนแถบตอนใต้ของเวียดนามนั่นเองครับ สำหรับการตระเวนท่องเที่ยวไปในดินแดนเวียดนามทางตอนใต้ของทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกนั้น ก็มีการเข้าไปเยือนอยู่เป็นระยะระยะครับ ซึ่งครั้งล่าสุดก็เมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ได้ไปเยือนด้วยตนเอง พร้อมกับคณะนักเดินทางคาราวานชาวไทย แต่หากย้อนไปดูในช่วงแรกๆ ที่พวกเราเข้าไปนั้น ก็ต้องย้อนไปเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วครับ ซึ่งครั้งนั้นคุณพ่อและน้องคุณนิติก็เดินทางไปเยือนกันอยู่หลายวัน เพื่อถือโอกาสตระเวนทำบุญในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ครบรอบปีที่ สิบห้า ของน้องคุณนิติอีกด้วยนะครับ เกินเทอได้รับฉายาว่าเป็นเมืองหลวงทางตะวันตกของเวียดนามครับ มีประชากรประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน ได้รับการแบ่งระบบการบริหารจัดการออกเป็นเทศบาลนครเกินเทอ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในห้าเทศบาลของประเทศเวียดนามครับ เหมือนกับเทศบาลนครโฮจิมินห์ ฮานอย ไฮฟอง และดานัง และถือเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับเกินเธอเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของตลาดน้ำและลำน้ำท้องถิ่นที่มีความสวยงามเนื่องจากเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งทางตอนใต้ของแม่น้ำบาสักหรือที่ชาวเวียดเรียกว่าแม่น้ำเฮลซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงครับ ภาพการคมนาคมขนส่งสัญจรทางน้ำของชาวเวียดในเมืองเกินเธอนั้นแม้ว่านับเวลาย้อนหลังไปสิบกว่าปีก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่กับในตอนปัจจุบันครับภาพพ่อค้าแม่ค้าที่บรรทุกสินค้ามาเต็มลำเรือมีทั้งพวกสินค้าเกษตรผักสดผลไม้ข้าวสารมะพร้าวไปจนกระทั่งเรือลำใหญ่ที่มีทั้งหินทั้งทรายวัสดุก่อสร้างที่บ้างก็แล่นผ่านไปบ้างก็จอดนิ่งผูกติดกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อรอบรรดาลูกค้าให้ล่องเรือเข้ามาจับจ่ายใช้สอยจนทำให้ตลาดน้ำที่ชื่อว่ากายรางแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงและยอดนิยมที่สุดในดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศการขายสินค้ากลางลำน้ำเฮลของชาวเวียดในตลาดน้ำกายรางนั้นถือว่ามีเสน่ห์มากพอสมควรครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้านั้นนอกจากจะต้องมีการค้าขายที่เก่งแล้วฝีไม้ฝีมือการขับเรือก็ต้องเก่งไม่แพ้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมลองชมภาพบรรยากาศจากบนลำเรือเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับจากแต่เดิมที่บรรดาเรือของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้จะบรรทุกสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันระหว่างชาวบ้านริมแม่น้ำจนกลายเป็นวิถีชีวิตประจำวันแต่เมื่อเวียดนามหันมาให้ความสำคัญกับภาคการท่องเที่ยวและสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาจากวิถีชุมชนรายได้ที่เคยมีเฉพาะจากการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มชาวบ้านกลายมาเป็นรายได้ที่มาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาสัมผัสประสบการณ์กลางน้ำด้วยตนเองและก็ไม่เพียงว่ารายได้จะได้รับเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้นนะครับเพราะเท่าที่ผมได้สอบถามผู้ที่ขับเรือรับส่งนักท่องเที่ยวพวกเขาก็บอกว่ารายได้พวกเขาเพิ่มขึ้นมากทีเดียวครับ จากอดีตผู้คนจะใช้เรือโดยสารเป็นหลักในการสัญจรไปมาระหว่างเมืองหรือระหว่างหมู่บ้านแต่ทุกวันนี้ความเจริญเข้ามามากขึ้นการคมนาคมขนส่งทางถนนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทผู้คนก็หันมาใช้รถส่วนตัวหรือรถโดยสารกันแทนส่งผลกระทบถึงบรรดาเรือโดยสารแต่เมื่อมีภาคการท่องเที่ยวเข้ามา กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจเรือโดยสารจึงหันมาให้บริการเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นครับแต่ทว่าเรื่องความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นหนึ่งในกฎที่สำคัญสำหรับการล่องเรือก็คือทุกคนจะต้องใส่เสื้อชูชีพและห้ามถอดออกจนกว่าจะขึ้นมาบนฝั่งครับ สำหรับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเวียดทางตอนใต้นั้น นอกจากจะผูกพันกับสายน้ำแล้ว ยังดำรงชีวิตอยู่ควบคู่ไปกับธรรมชาติ ไม่ต่างจากคนไทยสักเท่าไหร่ครับ ที่ผมเรียนรับใช้เช่นนี้ก็เพราะว่า ผมเองได้มีโอกาสเข้าไปเยือนหมู่บ้านหมีคัน หรือหมีคัน Ecotourism Village ที่ภายในได้จำลองให้เห็นถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนาชาวไร่ ในที่ราบลุ่มปากแม่น้ำโขงอย่างแท้จริง แต่จะมีเพิ่มเติมก็เป็นพวกกิจกรรม ที่สำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของลิงจ๋อที่มากด้วยความสามารถเรียกเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือจากนักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสนามแข่งขันของสุนัขและหมู ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า พอบอกว่ามีการแข่งขันก็ต้องมีการชนะและพ่ายแพ้เป็นธรรมดา และเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการแข่งขันที่นี่ก็จะมีการทายผลผู้ชนะ โดยมีรางวัลเป็นเงินเล็กๆน้อยๆให้สำหรับคนที่ทายถูกว่าเจ้าตัวไหนวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอชื่นชมหมู่บ้านวัฒนธรรมแห่งนี้ก็คือ การจัดแบ่งพื้นที่ได้อย่างลงตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนการแสดงสัตว์ที่ผมได้รับใช้ไปแล้ว โซนอาหารพื้นบ้านที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมการกินของชาวเวียดได้อย่างลงตัว มีอาหารเวียดนามรสชาติดั้งเดิม ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวแบบช่วงสั้นๆ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาเรียนรู้แบบยาวหน่อย ที่นี่ก็มีโซนบ้านพักแบบโฮมสเตย์ท่ามกลางธรรมชาติ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้ที่อยากเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวเวียดได้อย่างดีเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับการที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเวียดอย่างลึกซึ้งขนาดแท้แล้วนะครับนอกเหนือจากการมองผ่านด้วยสายตาเราจะต้องลงไปสัมผัสด้วยตนเองครับดังนั้นเมื่อได้รับการชักชวนให้ผมและคณะผู้ร่วมเดินทางชาวไทยให้แข่งขันจับปลาในบ่อนี้ ผมก็อดไม่ได้เลยนะครับที่จะถอดชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าและลงไปในบ่อปลากันซะหน่อยแล้วก็ใช้ไอ้เจ้าสุ่มเนี่ยแหละครับทั้งสุ่มทั้งกวานหาปลาผลออกมาแม้ว่าพอจะได้ปลาอยู่บ้างแต่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ อาชีพเกษตรกรรมกับคนเวียดนามนั้นแยกออกจากกันไม่ได้มานานแล้วนะครับโดยเฉพาะเวียดนามทางตอนใต้ที่มีพื้นที่ราบลุ่มดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงอันอุดมสมบูรณ์มาจากดินตะกอนที่ทับถมกันมาเป็นเวลาช้านานดังจะเห็นได้จากเมื่อครั้งที่คุณพ่อได้เดินทางไปพบกับบรรดาเกษตรกรของเวียดนามที่ชักชวนให้ไปเยี่ยมชมกิจการของตนเองไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มกุ้งการทำนาปลูกผักเลี้ยงเป็ดที่ล้วนสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันทุกวันนี้ประเทศเวียดนามมุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมแต่อย่างไรก็ตามภาคการเกษตรก็ยังคงทำรายได้เข้าประเทศได้อย่างโดดเด่นครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ของเวียดนามหรือบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่มีจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆและเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวที่มีสัดส่วนการผลิตถึงร้อยละเก้าสิบจากยอดส่งออกโดยรวมจนทำให้เวียดนามเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการเข้ามาวางกรอบนโยบายในภาครัฐโดยกระทรวงพัฒนาชนบทและการเกษตรเวียดนามที่จัดให้มีการจัดอบรมเกษตรกรแนะนำเทคนิคใหม่ๆเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและเพิ่มมูลค่าของสินค้าจากการแปรรูปในภาคอุตสาหกรรมครับ และนอกจากนั้นการเข้ามาพัฒนาแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติที่เคยถูกทิ้งให้รกร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีของภาครัฐโดยเฉพาะป่าเสม็ดที่มีชื่อว่าจ่าซือให้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถือได้ว่ามีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศเวียดนามมีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง แปดร้อยสี่สิบห้า เฮกตาร์ตั้งอยู่ในเมืองติ๋นเบียนจังหวัดอานยางหนึ่งในจังหวัดที่อยู่บนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนนี้ได้เป็นอย่างดีครับนับเริ่มตั้งแต่บรรดามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่นักท่องเที่ยวจะต้องใช้บริการนั่งซ้อนท้ายเพื่อเข้าไปชมความสมบูรณ์ของป่าเสม็ดทางด้านในได้อย่างรวดเร็วเพราะหากท่านต้องการที่จะเดินทางเท้าเข้าไปแล้วก็มีระยะทางยาวถึง ห้าร้อย เมตรและก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ ป่าเสม็ดแห่งนี้ถือเป็นศูนย์รวมของพืชสมุนไพรหลายร้อยชนิดครับ นอกจากนี้ยังมีนกสายพันธุ์ประจำถิ่นอีกมากกว่า เจ็ดสิบ สายพันธุ์ และยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำและสัตว์นานาชนิด ซึ่งการเที่ยวชมแบบใกล้ชิดกับธรรมชาตินั้น เราก็จะต้องลงเรือตักร้าง เรือไม้สไตล์เวียดนาม ที่จะรอรับนักท่องเที่ยวจากท่าเรือเล็กๆ ภายในป่าเสม็ดจ่าซือแห่งนี้ และก็นับเป็นอีกหนึ่งรายได้ที่จะกระจายเข้าไปสู่เจ้าของเรือที่พาเราล่องเรือไปนั่นเองครับ ภาพเรือสีฟ้าที่วิ่งผ่านไปบนผืนน้ำสีเขียวจากแหนหรือต้นผักตบชวา และสองข้างทางตลอดระยะสายตา ที่เต็มไปด้วยป่าเสม็ดที่ยืนเรียงต้น เป็นแถวเป็นแนว ยาวสุดลูกหูลูกตา ทำให้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่า แม้จะเริ่มเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวอีกครั้งเมื่อสองปีที่ผ่านมา แต่ทว่าในแต่ละปีก็จะมีผู้ที่ชื่นชอบในธรรมชาตินับหมื่นแวะเวียนกันเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูน้ำท่วม คือประมาณเดือนสิงหาคม จนถึงเดือนตุลาคมของทุกปี จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาเยือนป่าเสม็ดแห่งนี้ ทราบมาว่าบางท่านถึงขั้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่บ่อยๆครับ ท่านผู้ชมครับการเดินทางมาเยือนเวียดนามทางตอนใต้ของผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกในครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบคาราวานครับเดินทางออกมาจากประเทศไทยทางจังหวัดตราดเข้าราชอาณาจักรกัมพูชาและผ่านมาถึงดินแดนเวียดนามทางตอนใต้ใช้เวลาทริปนี้สั้นๆก็คือประมาณ สี่ถึงห้า วันครับขับรถกันมาเองเป็นขบวนคาราวานโดยมีผู้ควบคุมคณะคาราวานที่มีความเชี่ยวชาญและมากด้วยประสบการณ์เป็นผู้ดูแลครับรวมระยะทางไปกลับก็ประมาณ สองพัน กิโลเมตรเองครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับผมรวมไปถึงผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแต่ไม่อยากที่จะนั่งเครื่องบินไปลงในประเทศนั้นๆและนั่งรถบัสตระเวนเที่ยวในแหล่งไฮไลท์ของแต่ละเมืองครับ เพราะอย่างน้อยการที่ได้เรียนรู้ไปตามเส้นทางคมนาคมทางบกที่ปัจจุบันก็มีการเชื่อมโยงเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนที่อาจกล่าวได้ว่าประเทศไทยของเราเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการคมนาคมของภูมิภาคนี้และอีกไม่นานนักนะครับทั้งสิบประเทศก็จะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่มีความรู้เรื่องราวต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าย่อมได้เปรียบผู้ที่ไม่ทราบเรื่องราวต่างๆของภายนอกประเทศไทยเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ทางรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเรา ในฐานะที่มีประสบการณ์ จากการเดินทางไปเยือนกลุ่มประเทศอาเซียนอยู่บ่อยครั้ง ก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะกระตุ้นให้คนไทยหันมาเตรียมความพร้อม ที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ โดยเราจะทำเป็นทริปเดินทางพิเศษที่ชื่อว่าคาราวานทะลุอาเซียน โดยมุ่งมั่นว่าภายในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ จะสามารถพาท่านผู้ชมที่สนใจ และต้องการเปิดโลกกว้างไปกับทีมงานของเรา ในรูปแบบของคาราวาน ขับรถไปเยือนดินแดนประเทศต่างๆ ให้ครบทุกประเทศในอาเซียนนี้นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มจากช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ พวกเราจะไปเยือน สาม ประเทศคือ ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสปป.ลาว จากนั้นช่วงกลางเดือนเมษายน ก็จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศสงกรานต์ ไหว้พระ รับพรในประเทศพม่ากันครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะไปร่วมทริปคาราวานกับเราในครั้งนี้ สามารถโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสำรองที่นั่งได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ และในค่ำคืนนี้เวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้ว ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่า นิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ สวัสดีครับ